สวัสดีคุณผู้ชมครับ อยู่กับผมมิสเตอร์นนท์นะครับ วันนี้ผมก็จะมากินเมนูก้อยกุ้งนะคุณผู้ชมนี่เป็นกุ้ง กุ้งขาวครับ ปกติเขาจะก้อยกุ้งฝอยกัน แต่ว่าวันนี้ผมอยากกินแบบ กุ้งตัวใหญ่ๆครับนี่คุณผู้ชมตัวใหญ่มาก แซ่บๆเลยวันนี้ยายไม่มากินด้วยนะคุณผู้ชมเพราะว่ายายบอกว่ากินดิบไม่ได้ครับ มาครับคุณผู้ชม ผักก็มีไม่ค่อยเยอะครับวันนี้ออกไปไหนไม่ได้ฝนมันตกครับ หลังจากที่เมื่อวานขึ้นเขา <laughs> พี่เกมพาไปเก็บเห็ดคุณผู้ชมเหนื่อยมากวันนี้ก็ไม่ได้นอนทั้งคืน ตอนนี้ผมหิวมากมา มาครับ อืม อืม ผักก็มีแค่นี้ครับแซ่บมาก คุณผู้ชม อืม มะเขือเทศ มะเขือส้ม หายไปประมาณ สามวันคุณผู้ชม มันจะสิ้นเดือนผมก็เลยพักสักหน่อย พักสักสองสามวัน <laughs> นี่คุณผู้ชมมาครับ ใครที่ชอบกุ้งดิบๆ เมนูแซ่บๆแบบนี้นะคุณผู้ชมไม่ควรพลาด นี่มาเลย อืม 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 ไม่มีข้าวคุณผู้ชม วันนี้กินแบบเพียวๆ กินไม่หมดเดี๋ยวเก็บมาให้ตาก็ได้ ไม่รู้ตากินเปล่า ไม่ก็เก็บมาให้ยายครับ เพราะว่ายายกินดิบไม่ได้ เดี๋ยวเอาไปลวกเอา นี่คุณผู้ชมมาครับ อืม แซ่บมากกุ้ง อืม เมนูนี้ก็ไม่ได้กินนานครับ นานมากๆเลย ส่วนมากที่เอามาทำ เมนูก้อยนะคุณผู้ชม เขาก็จะทำเป็นกุ้งฝอย แต่ว่าผมชอบ กุ้งตัวใหญ่ไง มันเต็มคำครับนี่ เครื่องมัน <coughs> อืม นี่ผักผัก โอ้โหคุณผู้ชมดูตัวนี้ บิ๊กเบิ้มมาก นี่ ใหญ่เกิน มาครับ อืม ต้องขออภัยที่แสงมันอาจจะไม่ค่อยดีครับเพราะว่าผมถ่ายตอนกลางคืน ซึ่งข้างนอกก็ฝนตกคุณผู้ชมอาจจะได้ยินเสียง <laughs> ก็เลยต้องเข้ามาถ่ายข้างในครับไม่ถ่ายก็ไม่ได้ไม่มีคลิปลง <laughs> อืม หวานมาก กุ้งสดกับคุณผู้ชม อืม ขึ้นดอยกับพี่เกมเมื่อวานไม่ได้นอนทั้งคืนเลย แซ่บมากอ่ะหวานหวานนะคุณผู้ชม นี่ อืม กินไม่หมดแน่นอนมันเยอะเยอะมาก หนึ่งกิโลคุณผู้ชม เต็มถาดเลย นี่ ผมไม่กล้ายื่นไปไกลนะคุณผู้ชมเนื่องจากถ่ายในบ้านเดี๋ยวมันจะเลอะ <laughs> นี่ อืม สุดๆอะใครที่ชอบกุ้งอะ เมนูนี้แบบสุดยอด ตอนแรกกะจะทำกุ้งแช่น้ำปลาครับแต่ว่า ผมกินบ่อยแล้ว <laughs> ก็เลยจัดเมนู ก้อยกุ้งดิบๆเลย อืม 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 อร่อย มะเขือเทศ อันนี้ไม่รู้พันธุ์อะไรคุณผู้ชม แต่ว่าที่ผมชอบคือราชินี มันจะหวาน หวานอมเปรี้ยวอ่ะ พี่เกมชอบเอามาตำ อร่อยมาก อืม อืม คุณผู้ชม ตัวเป้งๆเลยกุ้ง อืม เออ <coughs> สำลัก อืม แซ่บมาก ลืมเอาข้าวเหนียวมาด้วยคุณผู้ชม ถ้ามีข้าวเหนียวนะ สุดยอด ยายก็นั่งมองอยู่คุณผู้ชม <laughs> ยายกินไม่ได้ <laughs> กินไหม <laughs> มาคุณผู้ชมกินต่อ เดี๋ยวเหลือนี่ก็เก็บไปให้ยายด้วย อืม กินไปกินมาเดี๋ยวก็อิ่ม <laughs> เริ่มจุกนิดๆแล้วคุณผู้ชม กุ้งมันตัวใหญ่ครับ ตัวใหญ่ พอเอามากินอย่างนี้อยากกินกุ้งฝอย พอเอากุ้งฝอยมากินอยากกินกุ้งใหญ่ <laughs> งงกับตัวเองคุณผู้ชม อืม อืม ขออีกสักตัวสองตัวคุณผู้ชม ตอนนี้อิ่มครับ จุกจุกมาก <laughs> อร่อย เด็ดอะ เด็ดมาก อืม มาครับแซ่บๆกับผมคุณผู้ชม เด็ดมาก ขออีกตัวครับตอนนี้อิ่มไม่ไหวแล้ว <laughs> นี่คุณผู้ชม อืม จุกเลยคุณผู้ชม โอเคครับคุณผู้ชมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อน ไว้เจอกันในคลิปต่อไปสวัสดีครับ บ๊ายบาย